สวัสดีตอนบ่ายครับทุกท่านทุกคนนะครับ ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศที่ก่อนจะเข้าถึงเมืองน่านนะครับพี่น้องประชาชนมารอเยอะ อันนี้ตรงหน้า บริเวณทางหลวงครับมาน่านที่1นะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศว่าพี่น้องประชาชนมารอนมัสการหลวงตามากน้อยขนาดไหนนะครับ ความศรัทธานะที่มีต่อหลวงปู่นะครับ เยอะมากนะครับต้องบอกว่าเยอะมากจริงๆก็อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านทุกคนแล้วก็หลวงปู่ด้วยนะครับ อันนี้ผมขับรถมาล่วงหน้ามีช่วงหนึ่งที่ก่อนออกจากอำเภอเวียงสานะครับก็มี ตอนนั้นช่วงนั้นเจ้าที่ยังไม่ค่อยมีมาเยอะ เราก็เลยต้องช่วยกันก็เหนื่อยหน่อยนะครับ เหนื่อยหน่อยก็ตรวจสอบดูเรื่องการ มีสอดไส้เรื่องแบตเตอรี่เรื่องลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่ไม่ใช่แบตเตอรี่ขออภัยครับ เรื่องลอตเตอรี่นะครับเรื่องปัจจัยกระเป๋าสตางค์หมวก แล้วก็ระมัดระวังญาติโยม ที่มากราบหลวงตานะครับ ก็บางท่านก็เอาผ้าเช็ด มาเช็ดเท้าหลวงตาก็มีนะครับเราก็เป็นห่วงพอท่านสะดุดล้มซึ่งจริงๆก็ไม่ถูกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสุภาพสตรีเนาะ ก็ทำไม่ถูกที่จะมาสัมผัสพระ โดยตรงนี้ก็ท่านก็คงต้อง ก็เป็นอาบัตินะครับอาบัติเป็นอาบัติขั้นต่ำน่าจะเป็นอาบัติปาจิตตีนะครับเพราะว่าอันนี้เรา หลวงตาท่านไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็เป็นอาบัติปาจิตตีนะครับเดินผ่านไปแล้วเอามือมาเช็ดเท้าเช็ดอะไรเงี้ยก็มีนะครับซึ่งเราก็บางทีเราเห็นเราก็ตะโกนบอกอยู่เหมือนกันว่าห้ามไม่ทัน แต่บางทีเราก็แจ้งล่วงหน้าเหมือนกันนะครับแจ้งล่วงหน้าว่าไม่ต้องก้มกราบไม่ต้องโน้มตัวเข้ามานะ อย่าสัมผัสหลวงตาให้อยู่ห่างๆนิดนึงผ้าระยะห่างศอกนะไม่ต้องก้มไม่ต้องโน้มไม่ต้องกราบท่านผ่านไปแล้วให้ลึกถึงท่านแล้วค่อยกราบก็ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ให้ดูญาติธรรมนะครับที่มารอ ให้ดูนะครับยัง ห่างจากตัวจังหวัดไปประมาณสัก กี่กิโลประมาณสัก3 กิโลได้แต่ว่าถึงที่พักอยู่ประมาณ6 กิโลนะครับ วัดพระธาตุแช่แห้งนะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับ หลวงปู่จะพักจำวัดที่วัดพระธาตุแช่แห้งนะครับคืนนี้นะท่านจะไปฟัง ธรรมโอวาทจากหลวงตาฟังร่วมสวดมนต์นะครับไหว้พระกับหลวงตานะครับ ก็ที่วัดพระธาตุแช่แห้ง6 โมงเย็นนะครับแล้วก็6 โมงเช้าเหมือนเดิมนะครับทำบุญตักบาตรปกติตักบาตรให้หลวงตาร่วมกับหลวงตานะครับ ท่านจาริกธุดงค์มานะครับก็เป็นเวลา6 โมงเช้าเหมือนกันแต่ช่วงเย็นก็เป็นเวลา6 โมงเย็นนะครับ ท่านที่รอดูผมไลฟ์นะครับไลฟ์นะครับสดก็รอดูสักนิดหนึ่งนะครับระยะหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวต้องฝึกหัดอีกสักน้อยให้เกิดสภาพคล่องต้องระมัดระวังเรื่องภาพที่ออกไปนะครับเรายังถ่ายทำไม่เก่งไม่ใช่มืออาชีพนะครับเรามาติดตาม เพื่อที่จะปฏิบัติขอ เกาะใบบุญของหลวงตาไปนะครับปฏิบัติท่านเท่าที่เราจะทำได้ซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่าจะหาโอกาสนี้ได้ง่าย ๆนะครับบางคนมีโอกาสแต่ไม่มีเวลาแต่บางคนมีเวลาก็ไม่มีโอกาสอีกนะครับประมาณนี้ ฉะนั้นผมก็ถือโอกาสนี้นะครับเก็บเกี่ยวบุญปฏิบัติหลวงตา ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็ขอให้เป็นสะพานบุญแล้วก็ให้แชร์บุญต่อไปที่จะบอกข่าวญาติธรรมอยากดูบุญบารมีหลวงตาอยากดู ญาติธรรมญาติโยมนะครับมารอรับนะครับก็ดูข่าวไปเรื่อยๆนะครับเราจะได้ผมคล่องแล้วจะได้ไลฟ์สดให้ดูนะครับคล่องและไลฟ์สดให้ดูแน่นอนครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับคลิปนี้เอาสั้นแค่นี้ก่อนนะครับให้ดูบรรยากาศเดี๋ยว ถึงตรงนั้นถ้าหลวงตามาน่าจะเป็นในเมืองนะครับเข้าในเมืองอาจจะคงจะมากกว่านี้อีก คงจะมากกว่านี้อีก ใครไม่ได้มาสัมผัสไม่รู้นะครับ ว่าคำว่าธุดงค์นี่คืออะไรผมก็เจอแล้วครับเมื่อคืนก็ได้สัมผัสบรรยากาศที่เราไม่คาดคิดนะครับ ก็คือพายุฝนมาแป๊บเดียวแต่ฝนตกแรงมากเมื่อคืนพายุลมแรงแรงมาพรึบเดียวเรายังไม่ทำเก็บเต็นท์เลยนะครับเมื่อคืนออกมานอนเต็นท์บางท่านก็นอนในที่ศาลาอีกหลังหนึ่งที่ทางวัดท่านได้จัดให้แต่ผมเลือกที่จะนอนเต็นท์พอลมมาปุ๊บเรียบร้อยเลยครับพี่น้อง <laughs> ก็เป็นประสบการณ์ครับเป็นประสบการณ์ อันนี้ก็ยังยาวอยู่นะครับ ยังยาวอยู่เห็นไหมครับโอ้โหนี่หน้าห้างสรรพสินค้า พี่น้องก็มาจับจ่ายดูข้างในดูข้างในดูข้างในนะครับดูข้างในดูข้างในเห็นไหมครับ มาจับจ่ายโอเคเอาคลิปนี้ผมแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจอดย้อนดู รอ หลวงตาหน่อยนึงนะครับแล้วค่อยนั่น โอเคให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับเดี๋ยวหลวงตามาค่อยขยับนะครับ ค่อยขยับเดือนหน้าอีกทีหนึ่งแล้วก็ถ่ายให้หลวงตาให้เห็นหลวงตานะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับอย่าลืมนะครับวันนี้หลวงตาพักที่ วัดพระธาตุแช่แห้งเนาะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นสะพานบุญร่วมกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ